บวกหนึ่ง เออจริงๆครับตัวอื่นกลางหมดเลยครับถ้าไม่โอ้โห ทำไมวะเวลาผมเล่นตัว สี่จุดสี่ ทำไมวะทำไมวะ ไม่เข้าใจวะทำไมวะ ยืนทำคุยอะไร ยืนทำอะไรฮะ มึงยืนทำอะไรหืม หืม มึงยืนทำอะไร อืม อืมดูคนทั่วหน้าละมึง คมจัดอ่ะเฮ้ยธรรมดา ความคมนี่มันไม่ค่อยเข้าใครออกใครอยู่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน ตรงนี้มีแอร์ด้วยว่ะ ใครวิ่งอ่ะ เอาเมื่อกี้มีคนนี่ว่ะ
เราอยากเรา
เอาโถเอ้ยไม่ได้ยินนะดิ
เปิดไอ้
โอ้โหใครเอาเสามาตั้งตรงนี้วะ
มันจะสวยขึ้น
มันจะเล่นเก่งอะไรขนาดนั้นวะ <laughs> โอ้โหแม่งเลยติดพุ่ม เมื่อกี้ใครปั่นเครื่องระเบิด อยู่นี่ โอ้ยสัตว์ติด อยู่นี่ครับมีคนอยู่นี่ เฮ้ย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 ใจเย็นน้อง ก็เอากับเขาดีครับอืม เอากับเขาดีครับ เอากับเขาดีครับเอากับเขาดีครับ <laughs> ก็เอากับเขาดิครับอืม มึงมีแทงหลังหรือเปล่า มากูให้มึงต่อโอกาสมืออีกรอบมามึงกดมึงแทงมา อ่ะมาเร็ว ไม่ทัน เฮ้ยแค่สเต็ปบน โยกโยกโยก โยก โยกมึงมองกูจริงปะเนี่ยฮัลโหล <laughs> เธอใกล้ๆป่าไม่โดน เอ้าไม่มีเสาแล้วครับ
เปล่าวาโลอ่ะ
มันเป็นลบตรงที่ไม่มีเสาแล้วครับแหมนี่เหลี่ยมเล่นเล่นเหลี่ยมเยอะตัวนี้ เอาไปข้างหลังทันไหม ดูก่อนถ้าไม่ทันผมปล่อยมันแห้งนะครับ น่าจะไม่ทันครับผมปล่อยมันแห้งเลย มันคลายมาตรงไม่มีเสาครับผมให้มันแห้งตายไป น้องอาร์ตสวัสดีครับ
เหลือสาม
มันอุ้มไปแขวนไม่ได้ทุกคนตรงนี้ไม่มีเสาแล้วตรงนั้นแขวนแขวนแล้วกลางแบบก็แขวนแล้วเดี๋ยวสามเสานี้ผมแขวนหมดแล้วอะ อะไรคือเรื่องกันอ่ะคุยเรื่อง ดี แอล ซี Resident หรอ ดี แอล ซี Resident Killer คือ Wesker ครับ Survivor คือ Rebecca กับ Ada เจอมาสองตัวผู้หญิงทั้งสองตัวเลยเป็น Ada กับ Rebecca ครับ Killer คือ Wesker ต่อจากไอ The Dread เนี่ยนะ ข้อมูลน่าจะไม่ผิดครับพลาดแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นบอกว่ามันเป็น ในตัวอย่างมันบอกว่า Project W ใช่ปะก็คือเวสเกอร์นั่นแหละ
ไม่ได้ อ่า
โดนด่าไหม จี จี ก่อนจะได้ไม่โดนด่านะ
แข็ง
จี จี
วิ่งไปตรงน้ำแข็ง
เอสอ้าวพี่เอาคนไทย <laughs> อ้าวผู้หญิงเหรอไม่ใช่ปัญหาเลยถ้าผู้หญิง <laughs>
มาแล้ว
เบกกี้ เบกกี้ขอบคุณหนึ่งหมื่นบิตด้วยครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอส่งกำลังใจให้ไปเหมือนกันนะขอบคุณครับเบกกี้ขอบคุณครับ ส่งกำลังใจหนึ่งหมื่นบิตเลยเหรอขอบคุณครับขอบคุณครับ